ทุกคน ยังไงโอ้โห
หิว
ดำเมี่ยงเลย
หิวหิว หิว
เราไม่เจอหอมหรอ สมิงหรือเจ้ากระลำ
ดูกันได้
อยู่ข้างใน
ใช่
อยู่ข้างในรูถ้ำนี้นะทุกคน
ข้าออกมา เร็ว
ดีนะผมอยู่ถ้าท่านหิว
เร็ว ข้าหิว
ผมยังไม่ทันลงไปยังไม่ทันเก็บของด้วยซ้ำนะ
โอ้
โผล่ออกมาอีกแล้ว
ยังไม่ลงมาใช่ไหม
ดีนะมันอันตรายเกินไป
ไป
ผมก็จะอัปเดตให้ดูกันนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ปล่อยให้มันบ้าคลั่งไปอย่างนี้ก่อนนะ พูดอะไรก็ไม่ฟังเลยทุกคน สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกท่านกันเลยนะครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ชายกิจนะครับทุกคน ก็ทุกคนครับเดี๋ยววันนี้ผมเองก็จะไปที่ถ้ำของเจ้ากอลัมนะซึ่งวันนี้ ผมตั้งใจมากๆที่จะไปหามันนะเพราะว่าผมเองไม่รู้ว่าตอนนี้พวกมันเป็นยังไงบ้างนะครับหลังจากที่ผมไปมาวันหนึ่งผมเจอสมิงนะ ไม่รู้ว่าสมิงตัวนั้นเนี่ยมันยังวนเวียนอยู่ที่นั่นหรือเปล่านะครับทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะไปที่ตรงนั้นนะไปที่ห้างนั้นด้วยที่ผมไป นั่งพักมานะเป็นห้างของเพื่อนสอนนั่นเอง นะครับทุกคน นะก็ ทุกคนครับ ขอกำลังใจจากพี่ๆคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับดูคลิปอย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปให้กับพวกพี่ๆทุกคนได้รับชมกันนะครับ ฝากติดตามเพจ Facebook ชายกิจเรื่องของผีให้ผมอีกหนึ่งช่องทางกันด้วยนะครับทุกคนโอเคพร้อมแล้วเดินทางไปที่ถ้ำของเจ้ากอลัมกันเลยดีกว่านะครับทุกคนไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการเดินเข้ามาข้างในถ้ำของเจ้ากอลัมแล้วนะ ซึ่งต้องบอกเลยว่า รกมากๆเลยนะ ไม่รู้ว่าผมมาวันนี้เนี่ย จะไปเจอใครหรือเปล่าเพราะวันก่อนที่ผมมาเนี่ยนะ กับพี่แฝดเล็กที่เรากำลังจะไปสร้างห้างกันเนี่ยกลับเจอน้องสอน เจอเพื่อนสอนกับน้องเบสนะทุกคนอยู่ที่ นั่นพอดี นะ แต่ที่ผมไปคนเดียวผมไม่เจอใครนะ ก็วันนี้เนี่ย ถ้าเจอพวกเขาก็คงจะดี นะครับทุกคน เงียบสงบมากๆข้างในนี้นะ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไป ที่ห้างของพวกเราด้วยนะที่ได้สร้างกันไว้ที่น้องเบสก็ไปช่วยขุดหลุมฝังเสาด้วยนะวันนั้น โอ้เหนื่อยทุกคนตอนนี้ผมก็เดินมาถึง ลำห้วยแล้วนะทุกคนซึ่งข้ามลำห้วยไปอีกหน่อยหนึ่ง ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ละ นะครับ ก็รู้สึกว่าเป็นหวัดด้วยนะทุกคน ก็ทุกคนครับ วันก่อนที่ผมไปกับน้องต้นไม้นะเดี๋ยวผมเนี่ย มีเรื่องดีๆจะบอกพี่ๆให้ฟังกันในคลิปนี้เลยนะครับ น้องต้นไม้ลองคุยกับน้องนินแล้วนะ ว่า น้องต้นไม้เนี่ยจะขอปล่อยให้พี่ๆบูชาของที่ น้องต้นไม้ได้มาน้องนินก็ ตอบตกลงนะน้องนินไม่อะไรมากมาย นะครับทุกคน ใครที่อยากจะบูชา อะไรนะเขาเรียกว่าดวงแก้วพญานาคนะทุกคน ก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์ของผมได้นะเดี๋ยวผมจะ ให้รายละเอียดกับพวกพี่ๆว่าค่าบูชาเท่าไหร่นะลองปรึกษาน้องต้นไม้เนี่ยให้ผม บอกพี่ๆทุกคนให้รับรู้กันนะ นะครับ โอเคทุกคนไปเราเดินทางกันไปต่อเลยดีกว่านะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็เดินมาถึงลำห้วยเล็กๆสายหนึ่งแล้วนะที่มันแยกออกมาจาก ลำห้วยหลักนะทุกคน ซึ่งต้องบอกเลยว่า ใกล้จะถึงที่ห้างของเพื่อนสอนแล้วนะ ผมเองก็ต้องเดินอย่างระมัดระวังด้วยนะไม่รู้ว่า จะเจออะไรหรือเปล่า นะครับ โอเคทุกคนตอนนี้ก็มาถึงบริเวณถ้ำของเจ้ากอลั่มแล้วนะ ซึ่งผมเองก็ยังไม่เจอเจ้ากอลั่มนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะไปขึ้นห้างละเพื่อความปลอดภัยด้วยนะ ไปทุกคน โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็เดินมาถึงห้างแล้วนะ ซึ่งต้องบอกว่าเหมือนผมจะเจอควันไฟอยู่ข้างบน ไม่รู้ว่ามีใครมาพักอยู่ที่นี่หรือเปล่านะครับ เพราะผมเห็นเศษพวก อันเนี้ยพวกข้าวเนี่ยนะ อยู่ข้างล่างเนี่ยเต็มเลยทุกคน ตอนนี้ก็เปียกไปหมดแล้วนะ ไม่เป็นไรทุกคน เดี๋ยวผมขอตัวขึ้นไปบนห้างก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยของผมด้วยนะครับทุกคน ทำไมช่องนี้มันห่างขนาดนี้วะทุกคน วันก่อนผมมายังไม่ห่างขนาดนี้เลยนะ ไม่เป็นไรทุกคน เดี๋ยวผมขอตัวขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ ไป โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ได้ทำการขึ้นมาถึงข้างบนนี้แล้วนะ ทุกคนเจอไหมเนี่ย สูงมากๆเลยนะ กว่าจะขึ้นมาได้ก็ใช้เวลาพอสมควรอยู่กว่าจะขึ้นมาได้ทุกคน บางวันเนี่ยขึ้นได้บ้างไม่ได้บ้างนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร ขึ้นยากบ้างขึ้นง่ายบ้างนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยขอทำการก่อไฟสักครู่หนึ่งก่อนนะ เพราะว่าช่วงที่ผมขึ้นมาถึงเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามีใครมาใช้งานที่นี่หรือเปล่านะ เพราะว่าทุกคนนี่ เจอไหม กองไฟเนี่ยผมไม่ได้เป็นคนจุดนะ ผมเห็นนะ ขึ้นมาถึงข้างบนนี้ก็เจอมันก่อไว้อยู่แล้วนะทุกคน โอเค เดี๋ยวขอเริ่มทำการก่อไฟสักครู่นะครับ แล้วก็ผูกเปนะ น่าจะแข็งแรงตัวนี้ โอเคครับทุกคน เริ่มทำงานกันเลย ไป โอเคครับทุกคน ก็ตอนนี้ผมได้ทำการก่อไฟติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ จริงๆทุกคนครับ ผมเนี่ยอยากจะตั้งกล้องมุมข้างบนมากเลยนะ แต่เสียดายที่ขาตั้งกล้องผมเนี่ย มันไม่สามารถที่จะตั้งบนกิ่งไม้ได้นะ เพราะว่ามันเป็นแบบ พับนะ มันไม่ใช่แบบที่เป็นคล้ายๆหนวดปลาหมึกนะ โอเคก็ช่วงระหว่างนี้ผมจะนอนพักสักครู่หนึ่งนะ ก็จะรอสังเกตว่าจะเจอเจ้ากอลัมออกมาหรือเปล่านะ ที่ผมไม่อยู่ข้างล่างก็เพราะว่าผมเนี่ยก็กลัวว่าจะเกิดอันตรายขึ้นกับผมเหมือนกันนะครับทุกคน ก็เลยต้องขอขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้ก่อนเพื่อความปลอดภัยของตัวเองด้วยนะ และก็ไม่รู้ว่าถ้าผมอยู่ข้างล่างเนี่ย ผมจะเจอไอ้ตัวนั้นอีกหรือเปล่านะ ทุกคนก็คงจะเห็นไปในคลิปของผมละที่ผมไปเจอมันนะ วันที่ผมมานั่งห้างตรงนี้นั่นแหละนะครับ ก็ต้องถือนะ ทุกคนดูแบบอยู่ข้างบนแล้วเนี่ยเห็นวิวข้างบนเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆเลยนะ เนี่ยในรูถ้ำเนี่ยผมไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างหรือเปล่านะ ผมเองก็ยังไม่กล้าเข้าไปที่จะไปดูข้างในด้วยนะ เมื่อก่อนนี้ผมเคยอยู่เมืองลับแลนะครับ ทุกคนผมเนี่ยได้มาที่นี่ครั้งหนึ่งนะ เข้าไปเอาเหล็กไหลนะ ของเมืองลับแลก็ได้มาเม็ดหนึ่งนะ ตอนนี้ก็ยังอยู่นะทุกคนแต่ผมไม่ปล่อยให้ใครบูชานะครับก็ผมไม่ได้เตรียมอะไรมากินด้วยนะ ผมไม่รู้ว่าถ้าผมเจอเจ้ากอลัมเนี่ย เจ้ากอลัมจะขอของกินหรือเปล่านะนะทุกคน เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้นะ เหมือนมีอะไรเป้าเป้าเป้าอยู่อย่างเงี้ยนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าเสียงมันดังออกมาจากรูข้างหลังผมหรือเปล่านะผมอยากจะนอนมากเลยนะ อยู่ข้างบนนี้แล้วเนี่ย รู้สึกว่าง่วงทันทีเลยทุกคน จะหลับนะ โอเคทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะขอหยุดคลิปไว้ก่อนนะ ถ้าผมเจอเจ้ากอลัมหรือเจออะไรที่มันไม่ใช่เจ้ากอลัมเนี่ย ผมก็จะเริ่มถ่ายให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็พยายามมองข้างล่างนะ โอเคทุกคน ก็ถ้าเกิดอะไรขึ้นผมอัปเดตให้ดูกันนะครับ ไปทุกคน
เร็ว
เฮ้ยทุกคน
เร็ว
เสียงมันดังมาจากบริเวณเนี้ย
เร็ว เร็ว
อ๋อ ทุกคน ยังไงโอ้โห
เร็ว
ดำเมี่ยงเลย
เร็วเร็ว เร็ว
แต่ไม่เจอผมหรอเฮ้ย สมิงหรือกอลัมวะทุกคน
เร็ว เร็ว
อ๋อเห็นเห็นเห็น มันเจอผมแล้วหรือเปล่า
เร็ว เจ้าเป็นไง
กอลัมเหรอ
ใช่
สบายดีเปล่าเจ้ากอลัม
ข้าสบายดี เจ้า มาที่นี่ได้ยังไง ใครให้มาใครอยู่ตรงนี้
ผม มาเยี่ยมหาเจ้ากอลัมนี่แหละ
มาด้วย ไม่บอกข้าข้าจะกินให้หมดเลย
ใจเย็นๆเจ้ากอลัมแต่ข้าจะบอกเจ้าได้ไงเนี่ยว่า ข้าไม่เจอเจ้าอยู่ที่นี่
ข้ากินให้หมดเลย
จะกินอะไร
หิว
ผมไม่มีของกินมาให้เลย แล้วคนตัวอื่นไปไหนหมดเจ้ากอลัม
ดูกันได้
อยู่ข้างใน
ใช่
อยู่ข้างในรูถ้ำนี้นะทุกคน
ข้าออกมา เดี๋ยว
ดีนะผมอยู่ข้างบนถ้าผมอยู่ข้างล่างเนี่ยมาโดยที่ แบบไม่บอกเขาที่เขาบอกไปเมื่อสักครู่เนี่ยอาจจะโดนกินไปก็ได้นะ ใช่ไหม เป็นไงบ้างเจ้ากอลัมสบายดีไหม
อ่าสบายดี
จำผมได้เปล่าเนี่ยที่ผมเคยมาครั้งหนึ่ง
เจ้าเป็นไง
น่าจะจำผมไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าเราไม่ได้เจอกันค่อนข้างนาน มากๆ ผมว่าเจ้ากอลัมเนี่ยจำผมไม่ได้หรอก
ข้า จำใครไม่ได้อยู่แล้วแหละ ข้าจะให้ โอกาสเจ้า ให้รีบ ออกจากป่านี้ไปซะ งั้นข้าจับกินเจ้า
ใจเย็นใจเย็นเจ้ากอลัมผมไม่ได้มาคิดร้ายทำอะไรไม่ดีที่นี่ผมมานอนพักผ่อนเฉยๆเจ้ากอลัม
ข้าจะให้เวลาเจ้า ได้ ออกจากป่านี้
เดี๋ยวผมออกไปเจ้ากอลัมใจเย็นๆก่อน ผมขอนั่งพักที่นี่ก่อนสักครู่นะ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะเจ้ากอลัม ผมไม่ได้ไปบุกรุกที่ของพวกคุณนะเจ้ากอลัม
นี่เป็นที่ของข้า
ผมก็อยู่ข้างบนไม่วุ่นวายกับพวกท่านไง
ข้า ข้าให้เวลา เอ้ยรีบออกไปจากป่านี้
ใจเย็นเจ้ากอลัมตั้งสติหน่อย เราเคยเจอกันนะ
เฮ้ย
เดินวนดูรอบข้างเลยนะไม่ใช่สมิงนะครับทุกคน ใจเย็นใจเย็นเจ้ากอลัม
ข้าจะให้โอกาสเจ้าอีกครั้ง แต่เจ้ายังไม่ลงมาข้าจะขึ้นไปแล้วนะ
ใจเย็นเจ้าล้ำใจเย็นค่อยๆคุยค่อยๆจากัน
ข้าไม่พูดจาอะไรทั้งนั้น
มันโมโหหิวหรือเปล่านะทุกคน ผมเองก็ไม่กล้าที่จะลงไปตอนนี้นะให้มันออกจากจุดตรงนี้ก่อนแล้วผมค่อยลงไปจะดีกว่า นะครับทุกคน เราเองก็ไม่ไว้ใจพวกมันเหมือนกันไม่รู้ว่ามันจะตลบหลังเราหรือเปล่านะ ใจเย็นก่อนนะเจ้าล่ำเดี๋ยวผม จะหาของกินมาให้ท่าน ถ้าท่านหิว
เร็ว ข้าหิว
เอาไงดีอะทุกคนลงไปตอนนี้ก็ไม่ได้ถ้าผมลงไปยังไงนะมันก็ต้องเล่นงานผมแน่ ก็ให้ออกไปจากที่นี่ก่อนแล้วผมค่อยลงดีกว่านะทุกคนเพื่อความปลอดภัยของผมด้วยนะครับ กอลัมเจ้ากลับไปเลยเข้าไปข้างในเลยท่าน เดี๋ยวผมลงไปแล้ว ถ้าท่านยังอยู่ตรงนี้เนี่ยผมเองก็ไม่กล้า ที่จะลงไปนะ
ใช่ การแก ออกไปจากป่านี้ซะ ข้าจะล่อมัน
เข้าไปแล้วทุกคน นี่ทุกคนเดี๋ยวผมขอ รอดูสถานการณ์ก่อนนะว่ามันจะออกมาอีกหรือเปล่าเพราะว่าผมไม่ไว้ใจเด็ดขาดเรื่องพวกนี้นะ ถ้าผม นะโอเคทุกคน
ยังไม่ลงมาเหรอ
เอาทุกคน ผมยังไม่ทันลงไปยังไม่ทันเก็บของด้วยซ้ำนะ
โอ้
โผล่ออกมาอีกแล้ว
ยังไม่ลงมาใช่ไหม
ดีนะที่ผมยังไม่ลงไปเมื่อสักครู่ถ้าผมลงไปเนี่ยผมมีหวังโดนมันเล่นงานแน่ๆทุกคน
เขาพูดไม่ได้
นะ
เอาไม่เป็น
ไว้ใจไม่ได้เลยเห็นไหมทุกคน
วันนี้
ล่ำเจ้าก็ใจเย็นๆดิผมไม่ได้มาทำอะไรเลยนะ
ข้าให้โอกาสเจ้าแล้วให้ออกไปจากป่านี้
ผมกำลังจะลงไปเลยแต่ท่านก็โผล่ออกมาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะ เป็นผมผมก็กลัวนะ
แต่ข้าบอกแล้วไงข้าให้เวลาเจ้า เจ้าไม่รีบลงมาเอง
ผมจะรีบลงไปได้ไงอะมันสูงมันอันตรายถ้าผมลงไปแบบสุ่มสี่สุ่มห้าผม
ข้าไม่สนอะไรทั้งนั้น
โอเคทุกคน ผมว่าผมอยู่ข้างบนนี้ก่อนนะ ถ้ามันขึ้นมาผมก็จะเอาไม้เนี่ยโยนใส่มันเลยนะ ไม่ให้มันขึ้นมาวุ่นวายกับผมเด็ดขาดนะครับทุกคน นะก็นี้ก็ปล่อยให้มันบ้าคลั่งไปอย่างนี้ก่อนนะ พูดอะไรก็ไม่ฟังเลยทุกคน ทุกคนครับ ตอนนี้มันก็ยังไม่ไปไหน มันก็รออยู่ที่เดิมตรงนี้เลยนะ
เออฮ่าฮ่าฮ่า
ผมเองเนี่ย รอตรงนี้มาสักพักใหญ่ๆแล้ว ก็ไม่ไปไหนเลย
ข้าบอกว่าไงว่าข้าให้โอกาสเจ้าแล้วแต่เจ้าก็ไม่ออก
ยังอยู่ ใต้ห้างอยู่เลยนะ มันไม่ไปสักทีหนึ่งเจ้ากอลัมเนี่ย ผมต้องหาเจรจากับมันให้มันเนี่ยใจเย็นลงสักหน่อยหนึ่งนะ
ข้าก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
กอลัม กอลัมเจ้าใจเย็นๆ ข้ารู้ว่าเจ้าเนี่ยโมโห ห่วงพื้นที่ แต่ข้าก็ไม่ได้มาทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายตรงนี้ เจ้าใจเย็นๆก่อนดิ
ข้าไม่ชอบไง ข้าไม่ชอบ
เจ้าไม่ชอบอะไร
เมื่อเมื่อเมื่อวันก่อนหน้าข้าเนี่ยข้าจัดการมันไปเรียบร้อยแล้ว
เข้าไปเลยเจ้ากอลัมเดี๋ยวผมจะลงไปแล้วเก็บของรีบลงไปเลย
ข้าจะให้โอกาสเจ้าอีกครั้งหนึ่ง
เออเออเออ
ถ้าเจ้าไม่รีบลงมารอบเนี้ยเจ้าไม่รอดได้
โอเคโอเคเดี๋ยวผมรีบลงไปแล้วผมเก็บของแล้วไปไปไปทุกคนก็ผมขอตัวเก็บของและเดินลงจากห้างนี้ก่อนนะ โอเคทุกคนมันเข้าไปแล้วตอนนี้นะ ดูรอบๆด้วย โอเคทุกคนก็เดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้านะทุกคน สวัสดีครับทุกคนไป